นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นอีกคลิปครับ มาอัปเดตบนบ้านนะครับมื้อนี้ช่างเพิ่นก็มา วัดหน้าต่าง ครับเป็นหน้าต่างบานเลื่อน ส่วนข้างหน้าก็เป็นบานกระทุงครับ ข้างบนยังไม่ใส่ฝ้าเพดาน ครับข้างบนก็จะเป็น แผ่นสมาร์ทบอร์ด แผ่นปู ไม้ประดู่ เบิ่งบรรยากาศหน้าบ้านครับ พูนภูเขา ครับ ฟ้ารอบบ้านนะครับ เป็นระบาย มีหูระบาย เพื่อว่าให้ตัวบ้านบ่ฮ้อนนะครับพี่น้องแต่ แต่ไม่มีตาข่ายเด้อข้างใน บ่มีตาข่ายกันแมลงครับ บรรยากาศบนบ้านเสาสิบสองต้น ห้องสามเมตรมณฑลครับ กว้างหกยาวเก้าเมตรพี่น้อง นี่เสาที่ผมทาแลกนะครับ ทาสี โล่งเย็นสบายครับ พุ่นก็เป็นบ้านสวนครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าบ้านครับพี่น้อง นี่ก็เริ่มแอมนะครับ เริ่มแอมขึ้นมาละ นะ หน้าต่างก็เป็นบานกระทุงนะครับ บานสวิงบานกระทุงนะครับเปิดรับลมได้เต็มที่นะครับ ก็ฟังละหมื่นหมดนะครับสร้างเพิ่นเอา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว ให้เพิ่น ติดตั้งเรียบร้อยก็สิอัปเดตให้เบิ่งครับ อันนี้สีเทาโมเดิร์นนะครับสั่งจากไทยวัสดุนะครับสั่งหลายเขาเจ้าก็ลดให้ ค่าขนส่งก็กิโลละสิบห้าบาทหรือยี่สิบบาทนี่นะครับไทยวัสดุสาขาอุดรธานีนะครับ เพิ่นก็มาส่งพี่น้อง บ้านก็สามเมตร สามเมตรมณฑลนะพี่น้องเพิ่นว่าคันจะเอากว้างหลายมันก็เยินมันก็ย่านมันก็แอ่นว่าซั่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าครับ นี่ครับข้างหน้า พื้นบ้าน ครับ เสาตรงกลางเป็นเสากลมนะครับนี่ เสาบ้านตรงกลางเป็นเสากลม เบื้องหลังบ้านครับ ครับหลังบ้านครับ หลังบ้านก็ใส่หน้าต่างบานเล็กนะครับเป็นบานสไลด์บานสามนะครับ พอบ่มีเงินนะครับคันมีเงินก็สิใส่เป็นบานธงข้างหน้านะครับ ใส่บานสามสูงเมตรห้าเซนกว้างเมตรแปดสิบนะครับ บานละหกสิบเซนนะครับบานสามสไลด์เป็นบานมาตรฐาน บานสำเร็จนะครับพี่น้องนี่ข้างหลังบ้าน ตรงนี้บางๆไว้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ อนาคตนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้สักก่อนนะครับพี่น้อง